โทนเนี่ยคือจุดที่สูงที่สุดในสปัน แล้วพรุ่งนี้เราจะพาน้องเข้าไปพิชิต พรุ่งนี้เรามี challenge อ่ะดูดิว่ากระบะพันสองห้าศูนย์กับแปดห้าศูนย์ใครจะไปได้ถึงก่อน อ้าวเฮ้ยเอาคลิปนี้รวมกันมันกว่าก่อนเลย คือปกติแล้วเนี่ยเราจะเปิดคลิปกันตอนเช้า แต่ว่าคลิปนี้เราเปิดกันตอนกลางคืน
ทำไมอ่ะ
เอ้าเพราะว่ามันจะมี challenge ในวันพรุ่งนี้ คือก่อนอื่นเลยนะต้อนรับน้องใหม่น้องพัดสวัสดีจ้าสวัสดีครับ
ต้องทุกคนเลยพี่เอาเชียร์ละ
คือเป็นอย่างนี้วันนี้เราก็ได้น้องใหม่เนาะน้องพัดอ่าน้องเบลอ่าน้องหมวยเนี่ยไม่ต้องไปสนใจแม่ง
น้องรักแหละ
คืออย่างนี้ตอนนี้เรามาอยู่ที่สปันใช่ไหมแต่คือเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราจะมีทริปเราจะไปที่ที่น้องพักอ่ะอยากจะไปที่จะพาน้องพักไปที่ที่น้องพักอยากจะไปค่ะน้องพักอยากไปไหนคะ
เอาคิดแล้วนะ คิดแล้ว
พักได้ยินมานานแล้วค่ะว่ามีร้านกาแฟสวยมากอยู่ที่สปันชื่อร้านห้วยโทน
อยู่ที่ห้วยโทนไม่ชื่อร้านห้วยโทนอยู่ที่ห้วยโทนใช่ไหมเดี๋ยวก่อนพักเอาเอาจริงๆเอาดีๆเขาอยู่ที่ห้วยโทนร้านกาแฟไม่ได้ชื่อห้วยโทนอุ้ยทำไมเป็นคนผู้จาน่ารักอย่างนี้โอ้ชอบคืออย่างนี้มันมีร้านกาแฟที่ห้วยโทนห้วยโทนเนี่ยคือจุดที่สูงที่สุดในสปัน แล้วพรุ่งนี้เราจะพาน้องเข้าไปพิชิตเอออยากไปใช่ป่ะโอเคแต่คือเอาจริงอ่ะวันนี้แล้วก็ช่วงนี้แม่งเป็นช่วงหน้าฝนไปแม่งก็ลำบากพวกพี่ก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นเดี๋ยวเราแบบให้ไปกันสบายๆแบบเช่ากระบะไปอะไรอย่างเงี้ยโอเคป่ะ
ได้
โอเคป่ะเออทุกคนอยากจะไปกระบะเปล่าวะหรือว่าไงดีวะ
มีคนนึงไม่ยอมพี่
กระบะดีกว่ากระบะดีกว่า
มันมีคนนึงไม่ยอม
ใครวะ
อ่อนแอชิบ
เบมแง่ใจนะ
ขี่คนเดียวก็ได้พี่
เฮ้ยไม่อย่าอย่าไปขี่คนเดียวมันไม่ดีเราทำเป็น challenge แล้วกันพรุ่งนี้เรามี challenge นะพวกเราเนี่ยเดี๋ยวไปกระบะแล้วบีมขี่แล้วป่ะ
ขี่ผมขี่ไป
ผมขี่ จี เอส มันไปได้ทุกที่
ใช่พี่
เรา จี เอส ตัวไหน
จี เอส เอ ด้วย
จี เอส เอ พันสองห้าศูนย์
ใช่
แล้ววันนี้มี จี เอส แปดร้อยมาด้วย
อ่า
มึงอะไอ้เหี้ยดูชื่อแม่งดีนี่แฟนเราอะครับ
ครับผม
โอเคอันนี้พรุ่งนี้ไปด้วยกันไหมล่ะอ่ะดูดิว่ากระบะพันสองห้าศูนย์กับแปดห้าศูนย์ใครจะไปได้ถึงก่อน
นอนเล่นไพ่อยู่ที่นี่พี่
โอ้โหเอาวะล่ะเอาวะเป็น challenge
สู้หน่อยสู้หน่อย
ถ้าเกิดว่าพี่บีมไปถึงได้ด้วยรถ จี เอส พันสองน้องพักจะให้ให้อะไรพี่บีม
ยกนิ้วให้เลย
นิ้วนิ้วกลาง
อันนี้หอมกระหม่อมทีนึงหอมกระหม่อม
กระหม่อมบนกระหม่อมล่าง
กระหม่อมกระหม่อมไอ้บีมไม่คิดไปดูแล้วเอาแต่ป่ะ ให้หอมกระหม่อมทีนึง ถ้าเกิดไปถึง
ทำไมเขาเงียบไปเลยวะช็อต feel มากแบบ
เอาป่ะล่ะ
เออ
มาขนาดนี้แล้วอ่าเอาละเว้ย
ไม่ใช่คืนนี้ก็ไปซ้อม
ขี่ก่อนเลย
ได้
โอเค
ซ้อมซ้อมซ้อมหอมกระหม่อมก่อนดิ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวมาวัดกันว่าจะถึงหรือเปล่า
นี่เลทอา
พันสองกับกระบะจะถึงไม่ถึงรอติดตามได้เลย เอามาพวกเราคืนนี้ค่ำคืนอีกยาวนานนะ
รวมกันมันวะ
โย่
ง่วงนอนง่วงนอน
จริงๆแล้วทางหน้าฝนนี้มันขึ้นไปยากกับพี่
หน้าฝนก็ถ้ารถวิบากถ้ารถโฟวิวเงี้ยได้สบายแต่มันก็ลื่นลื่นบางบางที่ก็ลื่นนี่นะ
มอเตอร์ไซค์ครับ
มอเตอร์ไซค์ไม่แนะนำครับถ้าฝนตกหนัก
น้ำเป็นไงล่ะ แล้วปกติแล้วคนขึ้นไปถึงเยอะไหมครับ หรือว่าสุดท้ายก็ถอดใจกลับ
ครับบางบางส่วนก็เป็นงั้นนะครับบางบางบางคนใจไม่ถึงก็กลับ
อ๋อ
แก๊งเราใจไม่ถึงแน่
ยังไง
กลับแน่ๆกูว่า
เออ
เดี๋ยวรอดูว่าใจไปถึงขนาดไหน
มันจะมีอีกที่หนึ่งครับที่เป็นดินโคลนนะครับ แต่ไม่ไม่ใช่ดินแบบนี้นะครับ ถ้าดินแบบนี้สบายถ้าถ้าเราไม่เก่งนะครับ
ครับ
ไม่
ขึ้นคือขึ้นเลยนะครับไม่ไม่ต้องจอดอะไร
อ๋อ
ให้ให้มันไปงั้นแหละ
คือคือที่บอกเนี่ยไม่ใช่ว่ารถไม่ดีนะ
ใช่
รถเนี่ยมันไปถึงเพียงแต่ว่าอย่างที่รู้กันนะทักษะและไอ้ทักษะขึ้นอย่างนี้แม่งต้องแบบสุดจริงๆนะ
ใช่ครับ
นะ
สภาพอากาศแต่ละวะพื้นพื้นถนนมันค่อนข้างจะเอา
ใช่ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยเราก็สนุกสนุกเนาะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยรถแม่งไปไม่ถึงไม่ใช่
เดี๋ยวลองดูเขาได้ไปแค่ไหน
ไอ้เหี้ยพวกเราอะไปไม่ถึง <laughs> ไม่ใช่รถ ดูดิพี่จะแต่งแต่งหน้าเต็ม
เอาเรื่อง
ไปไหนอะ
โอ้โหนี่ขึ้นดอยเนาะ
เอ้าเขาไปดอยเขาไม่ใช่อย่างนี้หรอ
เอออย่างนี้แหละได้อยู่
นี่พาไปไหนเนี่ย
ก็ถ่ายรูปบนดอยไงร้านมันสวย
เขาไม่แต่งตัวอย่างนี้หรอ
เป็นไง
สาวน่านไง
คือตอนนี้เข้ากันอยู่สามคนน่ะ
อ๋อไม่เข้ากับพวกพี่
ก็ดูพี่แต่งตัวดิ
ไงพร้อมแล้ว
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ ให้ขึ้นรถกระบะ
บ้าไม่ใช่แหมมาที่นี่พี่ก็ต้องเอาแบบอย่างน้อยๆต้องแบบ
นี้ต้อง วี ไอ พี หน่อยแล้ว
พี่ต้องเอาแบบ
เปิดประทุนรถเปิดประทุน
เอออ่ะเดี๋ยวรอแต่แก๊งอย่างที่เราคุยเมื่อวานนี้นะ ว่าจะ challenge ดูดิว่าไอ้สองคนนั้นมันยัง challenge ไหวหรือเปล่า แต่แน่นอนเดี๋ยววันนี้ต้องมีอะไรสนุกสนุกแน่นอนนะ แต่กูยังงงการแต่งตัวของสาวๆอยู่เลยเนี่ย
วันนี้ผมต้องขี่ถึงเพราะผมมีจุดประสงค์ ผมจะได้เป่ากระหม่อม
อ๋อเออไอ้ลืมไปเลย เออเออเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะมาดูรางวัลก่อนเนาะสำหรับใครก็ตามนะครับที่ขี่ถึงห้วยโทนป่ะ นี่เอ้ยเอ้ย น้องพักรบกวนหน่อยน้องมาเมื่อกี้ไอ้บีมบอกว่าผมต้องขี่ให้ถึงพี่บอก บีมมึงแน่ใจเหรอชาวบ้านเขาบอกมึงไม่ควรขี่ขึ้นไปนะเว้ยผมต้องขี่ให้ถึงพี่ทำไมวะผมจะได้หอมกระหม่อมน้องพัก พักจำได้ไหมเมื่อคืนสัญญาไว้นี่นะฮะนี่
เห็นไหม
นี่คือของขวัญของคุณนะครับ แต่ว่ามึงมึงมองได้อย่างเดียวทั้งตัวนะแต่ว่านี่มึงได้หอมวันนี้หนึ่งจบ อ่าแค่นี้มึงก็พอแล้วโอเค เออโอ้โห มึงเป็นคนที่มีความพยายามมากเลยนะพวกนี้เนี่ยดีมากครับผม
เป็นไงผมถ่ายรูปน้องเบลมาคราวที่แล้วสวยปะล่ะ
สวยทุกรูปเลย ไอ้เหี้ยนะไอ้หนึ่งไม่ยังไม่กลับมาเลยนะตั้งแต่ถ่ายรูปครั้งนั้นนะ
หายไปเลย
โอเคอ่ะเป็นกำลังใจให้นะ ขอให้ได้มีโอกาสได้หอมกระหม่อมครับ
บาย แค่นี้จิ๊บจิ๊บ
ถ้าเกิดว่าบีมถึงเนี่ย พี่ขอหอมแทนได้ไหม
ผมไปได้อ่าให้ลูกพี่อยู่แล้วโอเค
ไม่ลงแรงด้วย
เออ
โอเค
ปอมไงนะไม่กลัวเหรอ
กลัวแต่ต้องกล้า
อุ้ย
เมื่อวานเนี่ย ที่เราคุยกันว่าถ้าเกิดว่าใครถึงจะได้หอมกระหม่อมน้องเขา
มัดจำเหมือนได้พี่
มึงอยู่โอ้โห จริงเหรอไม่แล้วตกลงด้วยป่ะ
ฮะ
ไม่หมายความว่าถ้าเกิดว่าถ้างั้นต้องแข่งกันด้วยนะเว้ยว่าใครถึงก่อนถึงจะได้
งั้นผมขอเป็นคนหอมแทนผมขอเป็นคนหอมแทน
ไม่ขอแล้ว คือมึงมึงแข่งกันเนี่ยยังไงคนที่ได้หอมก็คือกูเพราะว่าขอแล้ว
ไปบีมเดี๋ยวชุด
อ่าอ่าถ้างั้นหอมกันยังหอมยังหอมยังอ่ะเอาพร้อมมานะลุยเดี๋ยวบอกน้องเขาไปแล้วว่า รถที่เราเตรียมไว้เนี่ยนะจะเป็นรถที่ต้องเหมาะกับแบบลุคของเขาทั้งสามคน จัดมาแบบ อย่างเท่อะ เดี๋ยวมารอดูนะว่ารถอะไรที่เตรียมไว้อย่างเท่บอกไว้เลย เอามาไกลมากเลย เพื่อนน้องเขา
พวกอ่อนแอเขานั่งกันคันนั้นน่ะไปไอ้พวกอ่อนๆดูคนแมนๆเขาไปกันไอ้พวกนี้ แล้วเขาเป็นไงวะ
พาสาวๆคือราชรถที่เราเตรียมมาก่อนนะครับ อ้าวสาวๆจ๋า ยังไงวะเนี่ยเอาเข้ามาเชิญอ่ะเดี๋ยว จะพาขึ้นราชรถนะจ๊ะเพราะรถคันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยเอามาไกลมากเพื่อจะมาต้อนรับน้องๆทุกคนให้มันเหมาะกับแบบโอ้โหการแต่งตัวที่แบบปารีสขนาดนี้สวยทุกคนเลยใช่ไหมอ่ะถ้างั้นมาเชิญเลยค่ะ
ไปไหน
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยราชรถ
เฮ้ย
ดูดิเหมาะกันป่ะ ดูดิ
สมฐานะไหมรถไง
โอ้โห
สุดๆเหมาะเหมาะการแต่งตัวมาก
ไม่พูดดีกว่า พูดไม่ออก พูดไม่ออก เราไปดูนู้นดีกว่าว่าเขาจะรอดไหมที่เขาทำ challenge กัน แต่หมวยว่า ให้ก็ฝันฝันไปว่าจะได้จุ๊บมงจุ๊บเม่งอะไรกันไม่ได้หรอก จุ๊บกันเองจ้ะ
โอ้โหเยสอยู่ทางดิ
จอดแล้วไอ้สัตว์
เอางี้นะถ้าไม่มีเนี่ยไม่มา
กูไม่ไปแล้วเว้ย
สีนี่เขาเรียกอะไรนะด้านหลังนะครับ
ฮะอันนี้เหรอ ห้วยหมี่ซ้ายห้วยหมี่ขวาห้วยโทนหลังห้วยขาแข้ง
แล้วเราจะไปไหนอ่ะ
ห้วยมาทำเหี้ยอะไร
เดี๋ยวดูข้างหน้าดีกว่า
ถ้าล้มถือว่า complete ถ้าไม่ล้มไอ้เหี้ยไม่ได้ไม่ยอม ทำไงได้ให้มันล้ม
มีความรักเพื่อน
มึงเอารางวัลปลอบใจให้เขาหอมตรงนี้เถอะจะได้จบพวกกูจะได้จบจริงว่ายละพัก
เขาบอกว่าทางเละมากเลย
พักเอาจริงมึงมึงจบที่นี่ตรงนี้เลยแล้วพวกกูพวกกูจะได้จบด้วย พวกกูจะได้จบด้วย
ไปลงยางไปลงยางซ้อมเลย ไปหมายถึงพวกเราออกไปแม่งอะจอด
เฮ้ยไปดิไปสุดดิ เอาน้องๆเชียร์เขาหน่อย น้องๆเชียร์หน่อยเร็วเชียร์หน่อย
ไม่ไม่ไม่ลงมาแล้ว
เข็นไหมเข็นไหม
น็อกทีนึง ยกหมวกกันน็อกทีนึงแล้วไปต่อ
ขี่มาตรงๆเลย
มันจะรอรับรางวัลเหรอวะ
แพทย์แล้วเหรอแพทย์หนังหมูแล้วแพทย์ยังแพทย์แล้วว่าแล้วมันไม่มีทางหรอกไอ้เหี้ยตอบแพทย์ยัง
มา
ลื่นสุดยังไม่ขี่มา
ผมขี่มาตรงๆอะพี่ มันออกขวาเลย ผมไม่ทันได้รู้ตัวเลยแบบเฮ้ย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 มันเป็นร่องมันเป็นลื่นมันเป็นหนังหมูใช่ไหมแล้วเป็นเนินพอเราไปอยู่ระหว่างกลางเนินอะล้อมันสไลด์ลงเลยไงมันก็เลยมาขวาเลยตอนแรกแต่แรกผมพยายามเหยียบร่องน้ำมันเลยนะ
เออ
แต่ไม่ไม่รอด
อดหอมเลย
อดเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขอเผื่อ
ให้น้องหอม
เผื่อน้องก็สงสารเออให้น้องหอมได้ เดี๋ยวช่วยช่วย
ทางมันชันห้วยโทนซีซีเยอะใช่ว่าจะขึ้นได้
รถเหรอ
นมนมนม
คือทางที่เราจะไปกิน
กาแฟ
มันต้องพยายามมันต้องพยายามขนาดนี้เลยเหรอ
หนูบอกว่าหนูกินกาแฟข้างล่างได้ไหม
ชีวิตนี้มันก็ไม่มีกาแฟขายนะข้างล่างใช่ไหม
อยากกินกาแฟซองเลยอ่ะ
แล้วคือกูไม่ได้กาแฟอีก
เหี้ยเหมือนกำลังจะลงเล่นของเครื่องเล่นเลย ขี่มาเหนื่อยมากเลยเมื่อกี้
เป็นคนจันทร์หรือเปล่า
ทางสุดยอด แต่ขี่ไม่ถึงนะ ขึ้นไม่ไหว ถ้าขึ้นมาแย่แน่ ดีนะฮะ
ทำไมอ่อน
โอ้โหเห็นทางปะล่ะนั่งลุ้นตลอดทางนั่งหน้าไหววะน้องไหววะวะ
แบบมาไม่ถึงอ่ะ คือตอนแรกคุยว่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าถึงจะได้จุ๊บ โหนกเขา
ผมขอถึงแทนได้ไหม
แต่ไม่ถึงแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจ เดี๋ยวมีรางวัลปลอบใจให้เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
เอ่อ ผมอยากรู้สาเหตุที่เปิดร้านกาแฟบนนี้มากเลย นี่คือหนีคดีหรือว่าอะไรหรือเปล่า <laughs> มาถึงวันนี้เนี่ย เมื่อวานเมื่อวานเป็นผู้ประสบภัยที่วันนี้ผู้อพยพ
มาถึงที่ไงพี่ตะลุยขึ้นมาถึงที่ต้องซื้อกลับ
โอเคทำไม โอเคหนึ่งสอง มาถึงที่ของดีต้องซื้อกลับครับ กาแฟที่ห้วยโทน
นี่ก็ถึงละบ้านห้วยโทน
ครับผม
พักพักเนี่ยคะที่พักอยากจะมาในที่สุดผู้พี่ก็พาพักมาถึงที่แล้ว
สวยมาก
ใช่ไหมคะอ่ะงั้นจะขอพี่หอมกระหม่อมพักพักที <laughs> เอ้ยแต่ว่าที่เราคุยกันไว้อะก็คือว่าถ้าเกิดว่า บีมไก่ปอมมาถึงขี่มอเตอร์ไซค์มาถึงปุ๊บเนี่ยก็จะได้หอมกระหม่อมน้องเขาแต่ว่ามันมีรางวัลปลอบใจให้
จริงป่ะพี่
เออไม่ได้กระหม่อมแต่ได้โหนก เออ
เนียนเลยใช่ไหมพี่
กิ๊บ แบบกิ๊บเลย แบบแบบอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เปรี้ยวปากเลย
ตีเปี้ยเปี้ยเลย
อดใจไม่ไหวนะ
เออ น้องแม่งกลัวเลย อ่ะรางวัลปลอบใจ รางวัลปลอบใจครับเรียนเชิญครับ
เชิญเลยครับ
เออ กำนันนก พวกมึงหวัดดีกำนันกันยัง กำนันนกหวัดดีครับ
เขาขึ้นเร็ว
เออมึงก็เท่ซะด้วยมานี่
ไอเราก็เท่ซะด้วย
เอามา เออจุ๊บอะเออ เอางี้ก็ต้องยอมรับว่าทางแม่งโหนจริง แล้วความรู้สึกเราประมาณไหนวะถ้าเกิดว่าต้องขี่ขึ้นมาไหวปะอ่ะ
ถ้าหน้าฝนนี้ขี่ไม่ไหวแน่นอนพี่ คือมันเลนอ่ะ
เออ
หมูแบบ
ลื่นแบบ
ใช่มันลื่นมากคือแค่ขี่มาช่วงที่มันเป็นเมื่อกี้คือแบบ ขี่ตรงๆแม่งแฟดออกขวาไปแล้วผมก็นึกว่าจะเข้าป่าไปแล้วเมื่อกี้
คือขนาดมองตรงอ่ะแม่งยังแฟดออกขวาเลย
เลยแบบดูแล้วข้างหน้าอีกไม่น่าไหว แล้วก็พอนั่งกลับมานั่งรถมาก็ไม่ไหวจริงๆอย่างที่คิดอ่ะดีแล้วที่ไม่เอาขึ้นมา
คลิปนี้ประมาณนี้ challenge ที่บอกนะครับแล้วก็ในที่สุดมึงก็ได้หอม โหนกโหนกของกำนันนก
มันยังไม่จบนะพี่ ลงอีกอ่ะ
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวรถลงปุ๊บก็ต้องเอามอไซค์ลงอีกไง
ใช่ครับ
ไหวเปล่าวะ
จอดไม่เนี่ย
จอดแม่งไว้เนี่ยนะ
เออยังไม่คิดเลยนะตอนลงอีก
ไหวเปล่า
ผมมีมีไอตีอยู่ไม่กลัวอยู่แล้ว
ถามกูยัง
เอาอย่างงี้มันต้องมีกำลังใจ
เอาอีกแล้ว
เบลเบลเบลมานี่ นี่ ถ้าเกิดว่าลงใครใครลงถึงก่อน
เอาลงเลยลงสิลง ลงสิ
เดี๋ยวสิเราเรารอก่อนว่าได้อะไร
โหนกคนนี้
ว้าย
เลยเหรอ
เอออ่ะบอกเขาหน่อยให้กำลังใจเขาหน่อย
ถ้าสมมติว่าใครลงถึงก่อนใช่ไหมคะ ได้เดี๋ยวเบลมีรางวัลให้ค่ะ
เป็นการ มากินกาแฟที่ทรมานที่สุดในชีวิตคือสาม คือมันแค่เก้าโลอ่ะแต่คือสามสิบนาทีอ่ะแล้วคือตอนนี้นมอยู่นี่แล้ว นมอยู่นี่แล้วแล้วขึ้นมาไม่เท่าไหร่คือไม่กินกาแฟมากินโกโก้นั่งแดกอยู่ที่ห้องก็ได้
วิวได้วิว
อ่าได้วิวได้วิวได้สังคม ซึ่งสังคมก็ไม่ได้จะเอาเรา
นี่ดีนะที่ขึ้นมาแล้วมีร้านกาแฟผมว่าปกติ
แล้วถ้าขึ้นมาแล้วร้านกาแฟปิด จะพีคมาก
ขึ้นมาแล้ว
ขาตั้งลง
ขาตั้งครับ
ขาตั้งลงจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปก่อนเหี้ยเป็นไร
อ่ามาถอยลง
เป็นไรปะวะ
ไอ้เหี้ยดูดิ
ตรงตรงไปก่อน
เอาบีมผู้โชคดี นี่ เป็นคนแรกนะที่กลับมาถึงเพราะไอ้ปอมล้มเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สงสารไอ้ปอมมากเลยโอ้ยร้องไห้อยู่ข้างบนนั่นเลย เอาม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 าคืออย่างงี้ เดี๋ยวจะมาดูซิว่าน้องเบลที่คุยกันเนี่ยน้องเบลจะให้ของขวัญอะไรเป็นรางวัลปลอบใจกับบีมหน้าตามึงแบบว่าแบบว่าทนรอไม่ไหวแล้วอะ
ผมอยากรู้ว่ามันคืออะไร หลังจากเมื่อกี้ที่ผมได้จูบเหม่งกระทะทองเหลืองไป เป็นรางวัลที่แม่มันแทบเลย
ไอ้เหี้ยมึงจูบกันนันนกเว้ยคนก็รอเจอกันนันนกตัวจริงอยู่ เบล
ฮัลโหล
โอ้โห
สวัสดีค่ะว่ายังไงคะ เอ้ย ว่ายังไงคะ
ไม่เขามาเอาของไอ้รางวัล
เอาอะไร
เขินว่ะ
เอาไอ้นี่ไงตอนว่าใครลงมาก่อน
เออ
ว่าใครลงมาถึงก่อน
ใครลงมา
กับพี่บพี่ปอม
พี่ลงมาก่อนไงพี่พี่ปอมล้มไปแล้ว
ใช่แล้วมันเออนั่นไงก็ก็เนี่ยไอ้บีมก็จะมาเอารางวัลมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอะ
อะไร
บีมมันก็คุยกันว่าเออเดี๋ยวเขาจะให้อะไรก็เอาว่ากันไป
อ่าได้ค่ะหนูเตรียมมาให้แล้ว
อะไรเอ่ย
อะไรเอ่ยแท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 
มึงอะไร
อะไรอ่ะ
สวนเหรอสวนเหรอหรืออะไร
มันสั่นได้ป่าวะนี่
อะไร
เฮียนี่มัน
พี่ว่าพี่ก็เมื่อเช้าก็เพิ่งเอาออกไปนะ
เฮียอะไรดิวโด้วะ
ไม่ใช่
คืออะไรวะ
มันคือที่ตีฟองนี่
อ๋อเจลเจลเควาย
ร่างคือกูคิดแล้ว
เออแล้วเดินเมื่อกี้ถือมาอย่างเงี้ย
แล้วถือโอ้โหแบบไอ้หมวยฝากฝากสอดแล้วก็ไอ้เหี้ยนั่นมันมันน่าจะเก็บของได้นะ
เดี๋ยวให้เป็นหน้าที่มาหมวยนี่มาตีฟองให้
อ่ะหมวยหมวยมามาพี่เชิญมาตรงนี้หน่อยตีฟองโอ้โหนี่ถือว่าเป็นขวัญตาของทุกคนมากเลยนะเนี่ยสุดยอดเลยคลิปนี้ผมบอกก็เลย
ตีฟองแล้วหนึ่ง
พี่บีมพี่บีมงงว่ามันต้องลงยังไงอะไรให้ต้องให้น้องเขาลองลงให้ดูก่อน
อ๋อได้
เพราะว่าเราปกติเราไม่ลงไง
อุ้ย
อะไรอะไร
พี่ว่าก็โอเคละ
อ่ะรางวัลสำหรับคนเก่งอ่ะปรบมือให้คนเก่งหน่อยครับผมสุดยอด
ต้องลงเหรอ
กูว่าลงไม่ใช่มึง
อ๋อโอเคให้พี่ลงให้พี่ลง
เสร็จแล้ว
ผมให้พี่ลงผมเอ่อเราเราเรานัดกันแล้วให้พี่ลงได้
เอ้ยถ้างั้นคลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะเออเออหมวยหมวยขอ
ฟองไหม
เอาลีโอมากินหน่อยเอาขอลีโอเออมามามานี่
ขอบคุณครับ
คือไอ้แก๊งเรามันก็อยู่กันหลายคนนะนี่ก็ถือเป็นโอกาสดีแล้วที่พวกพี่ได้ take care น้องๆเอาเอามามานั่งดื่มกันดีกว่าเออมารวมกันพันกว่านี่ชอบ
ไป ไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
ฮะ
ไปเปลี่ยนชุดก่อนได้ไหม
หมวยไม่ต้องเลย
ลงเองแล้วหนึ่ง
มามามา
แวนวนเก็บ
อ่าชนกันหน่อยสำหรับแฟนๆนะอ่าสำหรับแฟนๆไบบาเตอร์นะขอบคุณที่ติดตามนะเน่เป็นไงคลิปพวกเราเจ๋งไหมถ้าเจ๋งแล้วก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะอยากได้คลิปดีๆอย่างนี้มาชนหน่อยชนหน่อย
ครับ
อ่าขอบคุณน้องๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ